โอ้ยเอาผ้า เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย อันนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่ทุกคนรู้ไหมตอนเนี้ยนะเราเนี่ยกำลังหิวมากๆเลยเนี่ยแต่แม่ก็ใช้ให้เรามาเอาผ้าขึ้นมาบนห้องเนี่ยแม่พับมาให้ก็น่าจะอันนี้ละมั้ง เฮ้ยไปทุกคนไปหาอะไรกินกันดีกว่าวันนี้นะเราคิดสูตรจะทำเป็นเมนูสเต็กเนื้อ เฮ้ยใครดูคลิปที่เราทำยำมาม่าเมื่อวานอร่อยจัด ไม่ใช่นึกว่าผีตอนนี้กลัวผีก็คือตอนนี้เราติดอยู่ในห้องซักผ้าเฮ้ยทำไงดีเนี่ย โอ้ยหิวก็หิว แล้วในห้องซักผ้าไม่มีอะไรกิน อย่าบอกนะว่า เราจะต้องกินมาริโอแทน โอ้ยไม่ได้แล้วทำไงดีอะในห้องซักผ้าก็มีอะไรให้ทำแต่ยังไม่มีอะไรให้กินดิโอ้ยโฟกัสก็ไม่อยู่ งั้นเราไปดูวิธีเอาตัวรอดเมื่อติดอยู่ในห้องซักผ้า เราจะตัวรอดยังไงดีทุกคน เฮ้ยจะทำไงดีสำรวจห้องก่อนสำรวจห้องก่อนไป ไม่มีอะ ของกินในนี้ไม่น่ามีนะทุกคน ไม่มีอะ เอา อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำอะ อุ้ย นี่มัน กระดาษอะไรทุกคน เสื้อ กางเกง เท่ากับ กล่องปริศนาของปริศนา ฟ้าผ่าฟ้าเปียงไม่ใช่แต่มันมีสองแผ่นนะทุกคน อุ้ย นี่ทุกคน มันมีเหมือนจะเป็นสีนะบอกเราแล้วเหมือนอันนี้สีขาวกับสีครีมหรอ บวกกันก็จะเท่ากับ ของกินเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ยแล้วมันจะผสมยังไงอะ อ๋อเวลาผสมกันเราจะเอาเสื้อผ้าผสมกันใช่ไหมผมคิดว่านะเราต้องเอาเสื้อผ้าสีตามเนี้ยเอามาใส่ในเครื่องปั่นแต่พอมันปั่นปุ๊บมันก็จะได้ของเฮ้ยจริงปะเนี่ยที่เราฝันอยู่หรือเปล่า เจ็บเฮ้ยตอนนี้นะเราทำอะไรได้เราทำไปก่อนเลย นี่ไงเสื้อผ้าที่แม่ให้เราไปเก็บ งั้นเราต้องหาก่อนนะอย่างแรกสีขาวกับสีครีมอันนี้ เราต้องหาก่อนไป นี่ได้แล้วสีครีมอุ้ยอันสีขาว เฮ้ยสีขาว นี่เหรอ สีขาวกับสีครีมเฮ้ยเริ่มเนอเอามาผสมกันจะได้เป็นของกินหรือเปล่าลองใส่ดู อ่ะงั้นเราก็จะกดปั่นแล้วนะติด โอ้ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะได้อะไรทุกคน เฮ้ย เครื่องซักผ้าหยุดปั่นแล้ว ไหนลองดูสิจะได้จริงหรือเปล่าแต่เรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะทุกคนลองดูซะหน่อยเฮ้ย นี่ไงตามรูปเลยเราได้ถ้วยกับช้อนส้อมเอ้ยแต่มันไม่มีของกินให้อ่ะโอ้ยเดี๋ยวบอกนะเราต้องกินพวกช้อนกับจานอ่ะ ไม่รู้แหละเอางี้ดีกว่าทุกคนงั้นเดี๋ยวเรานะจะมาลองผสมกันต่อเดี๋ยวเราจะผสมตามนี้นะต่อไปจะเป็นสีขาวกับสีชมพูจะได้เป็นเฮ้ย ขนมหรือเปล่าดูดิซองแบบขนมเลยอะหรือไม่ใช่อะไม่รู้อะเราต้องลองผสมก่อนสีขาวชมพู หาก่อน เฮ้ยเจอแล้วนี่ทุกคนสีชมพูนี้นะสีเหมือนกันหรือเปล่าอะ มันต้องเข้มหน่อยอันนี้ต้องอ่อนสีชมพูอ่อนนิดนึงนะอันนั้นอันนี้ก็สีขาวมาทุกคนอุ้ยขอเป็นขนมเถอะตอนนี้หิวไม่ไหวแล้วไปโอ้ย ไฟดูดช่วยด้วย ไม่ใช่มันเครื่องมันปั่นเครื่องมันปั่น ถึงยังเนี่ย อุ้ยปั่นเสร็จแล้วทุกคน เฮ้ยเรามีของกินแล้วเฮ้ยแต่ว่า เรามีถ้วยกับมาม่าแต่เราไม่มีน้ำร้อนนะทุกคน หรือว่าเราจะกินแบบไทยๆดีอะเอาของเกาหลีมาแบบขยำขยำแล้วก็ใส่ซอสอะแต่ซอสมันไม่ได้ผงอันนี้มันน่าจะเป็นน้ำมากกว่าโอ้โห กินยังไงเนี่ย ก็ตามเดิมแล้วกัน สี แดง เสื้อสีแดงอันนี้เสื้อที่เราใส่ เป็นงานคอสเพลย์งานคอสเพลย์ แล้วก็ สีชมพู ใช่ไหมเนี่ย แดงกับชมพู เป็นขนมหรือเปล่าหรือมาม่าอีกแล้ว ลองดูแล้วกันเพื่อนๆคิดว่าเป็นอะไรลองคอมเมนต์มาไม่ต้องแล้วเดี๋ยวรอดูเลยแล้วกัน เอาปั่นกันต่อ อุ้ยเสร็จแล้วทุกคนฮึบ อุ้ยอุ้ยรอบนี้เป็นขนมจริงด้วยทุกคน ดูดิอุ้ยฉีกกินก่อนเลย หิวมากเราจะเทเข้าปากเลยทุกคน เราจะเทเข้าปากเต็มพื้นเลย เราเล่นเราขี้เกียจเก็บ ค่อยหายหิวหน่อย แต่ว่านะเรามีมาม่าเผ็ดเกาหลีอยู่เรากินอันนี้ปุ๊บอิ่มแน่นอน แต่ว่านะเอาจริงขนมก็อิ่มแล้วแหละ แต่เราอยากรู้ว่าไอ้ดำๆนี้มันคืออะไรอะ สีดำกับสีดำ ลาบูบู secret หรือเปล่าตัวสีดำอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยลาบูบู สีดำ นี่ไงอันนี้เสื้อสีดำกางเกงสีดำ ใส่มาริโอไปด้วย ไป ขอโทษขอโทษเมื่อกี้งอนกันแล้ว กดปั่นต่อไม่รอแล้วครับ หุย เสร็จแล้วดูกันนะอันนี้คือเราผสมทุกอย่างเสร็จแล้วนะทุกคนอันนี้คือชิ้นสุดท้ายแล้วลองดูนะว่าจะเป็นอะไรทุกคน1 2ไป เฮ้ย กาน้ำร้อน หุยครบเซตเลยครบเซตเลย เฮ้ยอย่างนี้เราก็ต้มมาม่าเผ็ดได้แล้ว โอ้ย เรามีกองน้ำอยู่เรามีกองน้ำอยู่โอ้ยโชคดีไปโชคดีไปอ่ะ อุ้ยทีนี้เราก็จะทำมาม่าเผ็ดกินแล้วทุกคนเราก็จะไม่อด ตุยในนี้ โอ้ยเอามานี้แล้วกันอ่ะ นั่นนะเอามาริโอถอยไปก่อน ไปตรงนี้แล้วกันเป็นยืนเป็นก๊อกน้ำก่อน เฮ้ยยืนเป็นก๊อกน้ำ โอเค โอ้ยโอ้ยหิวจริงทุกคนหิวมือสั่นเลยตอนเนี้ยเอ้า ไม่ อุ้ย เดี๋ยวเราก็มากินกันเลยดีกว่า กินก็ได้ โอ้ย อร่อยมากเลยเนี่ยนี่เราก็ติดอยู่ที่นี่มา2 วันนะทุกคนตายเถอะไม่ใช่มึงติด ไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วเอง ไม่น่าเชื่อนะทุกคนแค่เราทำตามสูตรผสมเนี่ยเราก็สามารถเอาของเนี่ยเอาเสื้อผ้าเนี่ยไปปั่นในเครื่องซักผ้าแล้วก็มันเป็นของกินด้วยอ่ะ ว่าแต่ ประตูนี่มันจะมีวิธี ออกไปไหม ตอนนั้นเราเจอกระดาษตรงนี้แสดงว่ามันต้องมีกระดาษซ่อนอีกสักที่แน่เลย เรากินก่อน กินสักคำก่อน ร้อนร้อน นี่สักคำนึงขอ มา เอาจริงเราหาทั่วหมดแล้วนะทุกคน เฮ้ย ดอกไม้นี่สวยจังเลยเฮ้ย นี่เราขนาดไม่รดน้ำมะเนี่ยไม่ใช่ เฮ้ย พิธีออกมีจริงด้วยทุกคน เราเปิดตรงนี้ดีกว่า มา มันเป็นเหมือนซองจดหมายอะ นี่ไง ต้องวิธีออกแน่ๆเลย เฮ้ย มีคำนะทุกคนนี่ พูดหน้าประตูด้วยการทำท่าตลกที่สุดพร้อมพูดปิดคลิปเฮ้ย มันจะออกได้จริงเหรอเนี่ย อ่ะ ก็ทางออกแต่ต้องเปิดก่อน นี่ออกจริง แล้วถ้าเกิดเราทำแล้วมันจะทำได้เนี่ยทำท่าตลกกับพูดปิดคลิปงั้นเริ่มเลยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย เหนื่อยเนี่ย ทุกคน ผมบอกได้แล้ว ขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างผมเสมอ ขอบคุณมากหอมแก้มหน่อย เจอกัน
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน